สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทูอยู่ที่บางแสนค่ะ วันนี้นะก็จะมาขอรีวิวโรงแรมที่บางแสนสักหน่อยนะคะ ราคาประหยัดแล้วก็ติดทะเลนะทุกคนติดหาดบางแสนจะบอกว่าวิวดีมากๆนะคะ กับโรงแรม KALM Bangsaen นั่นเองนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะ ห้องที่ทูจองมานะคะ ชื่อห้องว่า Seaview เนาะเป็นห้องวันนี้ที่ทูมาเป็นอยู่ใน rate วันธรรมดาเนาะจะราคา 2,300 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์หรือวันศุกร์เนาะก็จะราคา 2,500 บาท เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ บอกเลยว่าวิวเลิศมาก เด้ เชิญค่ะ นี่นะจ๊ะ เปิดเข้ามาเลยนะคะ จะบอกว่าที่ล็อกก็คือดูปลอดภัยนะ ถึงจะราคา rate 2,000 กว่าบาทนะทุกคน แต่ก็คือเขาให้ความปลอดภัยมาเป็น smart lock นะคะ ระบบการเข้าก็เป็นคีย์การ์ดเนาะ ห้องก็มีแอร์อะไรใดๆอ่ะ ตู้เย็นถัดมาที่ตู้เย็นก็มีนะจ๊ะ เป็นตู้เย็นเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาก็มีน้ำให้อยู่ข้างในนะจ๊ะ แล้วเขาก็จะมีเป็นตู้ นี่ชั้นเก็บของนะคะ ต่อมาที่เซฟก็มีนะ มีราวแขวนเสื้อผงเสื้อผ้า และคุณผู้หญิงค่ะต้องชอบสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือกระจกนะจ๊ะทุกคน มีกระจกให้ด้วยนะคะ เขาก็ถัดมาก็จะเป็นโซนพวกโต๊ะนั่งเนาะ ก็จะมีพวกกาต้มน้ำร้อนค่ะ ถัดมานะจ๊ะตรงโซนนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนเตียงนอนนะจ๊ะทุกคนนี่ เตียงนอนก็จัดหนักไปเลยนะคะ 6 ฟุตนะจ๊ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็มีทีวีค่ะ และไฮไลท์ของเรานะคะ ห้อง Seaview เนาะมาดูระเบียงกันเลย เห็นหาดชัดมาก มาเร็วมาเร็ว นี่ค่ะ ก็คือแบบวิวดีมากไม่ไหว
อืม
นี่จิ ดีไหม เนาะก็คือเราว่า rate ราคา 2,000 กว่าบาทคือคุ้มมากเลยนะ
อืมตรงนี้สวยนะ
โอ้เนาะไปเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องน้ำนะคะ จะบอกว่าห้องน้ำวิวห้องน้ำที่เนี่ยก็เด็ดเช่นเดียวกันนะคะ ไม่แพ้ระเบียงเลยไปจ้า
อืม
มาต่อกันที่วิวห้องน้ำนะที่ทูบอกว่ามันดีคืออะไรรู้ป่ะตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวจำลองภาพเหตุการณ์ให้ดูสมมติว่าทูใส่ชุดว่ายน้ำใช่ป่ะ คือผู้หญิงต้องชอบมากใส่ชุดว่ายน้ำ แล้วก็คือนั่งลงไปอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็คือเนี่ยวิวดีมาก
อ่ะลองถ่ายวิวจากที่นั่งสิคะ
อ่ะเดี๋ยวทูจะถ่ายวิวจากที่นั่งให้ดู
อ่ะ
เนี่ยก็คือวิวก็เป็นแบบนี้เลยอ่ะเก๋กูดนะจ๊ะทุกคนดีมาก อ่ะแล้วก็จะมีเป็นแชมพู conditioner shower gel อะไรใดๆผ้าคุณนงคุณหนู
อ่ะ
อ่ะทุกคนคะหลังจากห้องน้ำนะคะเราก็จะพาไปต่อกันที่ระเบียงอีกฝั่งหนึ่งเนาะจะบอกว่าดีมากเลยอ่ะมันเหมือนจะเล็กนะแต่มันไม่เล็กนะเธอ นี่มันเป็นระเบียง hidden gem อย่างนี้เลยจ้านี่นะ
อ่าออกไปสิ
เปิดออกนี้ เปิดไปอุ้ย
เป็นยังไง
อุ้ย เฮ้ยมุมตรงนี้คือดีเลยอ่ะ
อืม
คือดีเลยอ่ะจิบกาแฟยามเช้าอ่ะอะไรใดๆอ่ะทุกคนสรุปเลยแล้วกันนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครอยากมาเที่ยวบางแสนนะคะทูก็อยากให้เก็บ KALM Bangsaen นะคะไว้เป็นตัวเลือกนะทุกคนเพราะว่าทูแนะนำเลยมันดีมากแล้วก็คือเหมาะสมกับราคาดีไซน์ก็คือเก๋ไก๋อ่ะแบบเป็นสไตล์ modern เนาะก็ถ่ายรูปก็คือต้องปังแน่นอนนะจ๊ะทุกคน
แล้วก็มีที่ แล้วก็มีที่จอดรถให้เนาะ
แถมแล้วเขาก็มีที่จอดรถให้ด้วยนะทุกคนก็ใครที่มาบางแสนนะคงรู้กันแล้วเนาะว่าปกติแล้วค่อนข้างหาที่จอดรถยากเนาะถ้าโรงแรมไม่มีที่จอดรถนะคะก็ที่นี่ก็มีที่จอดรถไว้ให้นะจ๊ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวโรงแรมที่บางแสนนะจ๊ะ
ใช่
ทุกคนคะต่ออีกนิดนึงเนาะสำหรับอาหารเช้าของโรงแรมนะคะทุกคนก็เริ่มที่ 7 โมงเช้าถึง 10 โมงนะจ๊ะทุกคนกินข้างล่างเลยนะคะก็ทานอาหารเช้าไปเห็นทะเลไปนะจ๊ะไปที่นี่นะคะก็จะเช็คอินตอนบ่าย 3 โมงนะคะเช็คเอาท์ตอนเที่ยงจ้า